เทศบาลเมืองเขาสามยอดดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงได้จัดทำนวัตกรรมกิจกรรม พาหมอไปหาหมา และต่อยอดนวัตกรรมกิจกรรมหมาชุมชน การบริหารจัดการสุนัขจรจัด โดยยึดหลักแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health คือการดำเนินงานด้านสุขภาพ คน สัตว์ สิ่งแวดล้อม ไปพร้อมๆกัน กิจกรรมหมาชุมชน ได้รับความร่วมมือและการมีส่วนร่วม ทางภาครัฐ และเอกชน อาทิ ปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ สาธารณสุขจังหวัด สาธารณสุขอำเภอ ท้องถิ่นจังหวัด ท้องถิ่นอำเภอ ประธานชุมชน อสม วัด โรงเรียน โรงพยาบาล หน่วยทหาร ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย The Hope Thailand Watchdog Thailand ศูนย์พักคอยสุนัขจรจัดกองบิน 2 ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดโครงการธรรมรักษ์นิเวศ 2 บริษัท Perfect Companion จำกัดในกลุ่มบริษัท CP อาหารสัตว์ บริษัทเบทาโกอาหารสัตว์ ในปี 2566 ผลจากการลงพื้นที่สำรวจและขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์รายครัวเรือน พบว่ามีสุนัขจรจัดในพื้นที่จำนวน 616 ตัว และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากประชาชนนำสุนัขที่ไม่ต้องการเลี้ยง ไปปล่อยทิ้งในที่สาธารณะ อีกทั้งสุนัขจรจัดเหล่านี้ยังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละปี ปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญจากการเลี้ยงสุนัขและแมว ปัญหาความขัดแย้งของคนในชุมชน และความสะอาดของบ้านเมือง เทศบาลนำปัญหาจากการดำเนินงานที่ผ่านมา เป็นแนวทางในการปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการการดำเนินงาน โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อดำเนินการให้เมืองเขาสามยอดเป็นเมืองปลอดโรคพิษสุนัขบ้า หรือ Rabies Free Zone เทศบาลลงพื้นที่สำรวจและขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์รายครัวเรือนปีละ 2 ครั้ง เพื่อสำรวจจำนวนสุนัขที่มีเจ้าของจำนวนสุนัขจรจัด และนำข้อมูลที่ได้จัดทำแผนลงพื้นที่ ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมทั้งควบคุมการเจริญพันธุ์ด้วยวิธีผ่าตัดทำหมัน โดยศูนย์บริบาลสัตว์เทศบาลเมืองเขาสามยอด ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย มีการจัดทำทะเบียนผู้เลี้ยงสุนัขและแมว ให้กับเจ้าของสัตว์ จึงได้ประสานความร่วมมือ จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้และความเข้าใจ ในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดในเขตพื้นที่แต่ละชุมชน โดยทุกส่วนร่วมกันคิด ตัดสินใจ ผ่านการเห็นชอบจากคนในชุมชน ในการแก้ไขปัญหา อาทิ ลดการให้อาหารสุนัขจรจัดในที่สาธารณะ เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนในชุมชน เพื่อลดการเพิ่มขึ้นของจำนวนสุนัขจรจัด ที่จะมาอาศัยอยู่บริเวณที่มีการให้อาหาร ศูนย์บริบาลสัตว์ ให้บริการประชาชนผู้เลี้ยงสัตว์ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งทุกคนสามารถนำสัตว์มารับบริการได้ ในปี 2566 เทศบาลได้จัดโครงการโรงเรียนปลอดสุนัข และกิจกรรมหมาชุมชน และที่ผ่านมาเทศบาลเมืองเขาสามยอด ได้รับรางวัลการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าดีเด่น ระดับจังหวัดลพบุรี 13 ปีต่อเนื่อง รางวัลการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าดีเด่นระดับเขต 5 ปี ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2564 ได้รับการประกาศรับรองเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับ A ตั้งแต่ 2550 จนถึงปัจจุบัน และรางวัลการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้า ระดับดีเด่น รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศ ในปี 2563 ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ชุมชนในเขตพื้นที่เขาสามยอด สามารถแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดทำให้ปัญหาสุนัขจรจัดลดลง ไม่มีข้อร้องเรียนและสร้างความเดือดร้อนรำคาญ คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข พร้อมทำเทศบาลเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่น และขยายผลเผยแพร่ในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศได้